เฮ้ย เบื่ออย่างเลยขี้เกียจมานั่งฟาร์มเองวะเบื่อไหมครับที่ต้องมานั่งเสียเวลาฟาร์มเกมเองโดยที่เราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเลยเช่นเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปัญหาเหล่านี้จะหมดไปโดยแอปพลิเคชันดีๆอย่าง UgPhone แอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone คือแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่ช่วยให้มือถือเครื่องเดียวสามารถฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือไว้ตลอดเวลาแม้จะปิดมือถือปิดคอมหรือปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมยังสามารถฟาร์มให้เราได้ตลอดแบบไม่มีสะดุดแอปนี้เหมาะสุดๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมหรือกังวลเรื่องการใช้เน็ตที่เปลือง UgPhone ช่วยได้หมดแค่สิบบาทต่อวันก็ฟาร์มเกมได้เต็มที่แล้วและถ้าอยากได้ประสบการณ์ที่ดีกว่าผมขอแนะนำแพ็กเกจ เอ็ม วี พี ซึ่งมีสเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นถึงสามเท่าใช้ดีกว่าสบายกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความไหลลื่นในการฟาร์มแบบไม่มีสะดุดสนใจดาวน์โหลด UgPhone ก็สามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆผ่านใต้ลิงก์คลิปนี้ครับแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด blue ยี่สิบสอง เพื่อรับเพชร สี่ร้อยแปดสิบแปด เม็ดแล้วรอช้าอะไรโหลดเลยตอนนี้ Verse Piece คลิปนี้ครับทุกคนเราจะมาสอนทุกคนทำ Akaza กันไม่พูดทำทำเพลงให้เสียเวลาครับทุกคนก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เดี๋ยวเราจะแจกเป็นในส่วนของเจ้า Akaza Compass Rose ที่ได้มาจากการตี Akaza เท่านั้นทั้งหมด สี่สิบสี่ อันแล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าผมสามารถหาวัตถุดิบเหล่านี้มาได้ถึง สี่สิบสี่ อันได้ไงทั้งที่มันหายากในขนาดนั้นในส่วนของช่วงเช้าของวันนี้ครับน่าจะเป็นวันที่ผมอัดคลิปเออแล้วก็ลงคลิปเลยนะผมได้ทำการ stream หาในส่วนของเจ้า Compass Rose ตัวนี้ซึ่ง rate ในการออกเนี่ยมันออกค่อนข้างที่จะยากมากๆครับแต่มันก็ได้มีคนคนหนึ่งมาพิมพ์ว่าต้องการของหรือเปล่าและคนคนนั้นครับทุกคนไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนั่นก็คือผู้พัฒนาคนเก่าครับวอปซี่อ่าผู้พัฒนาคนเก่าเข้ามาให้ของผมด้วยอ่ะเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะน่าประหลาดใจนี่ครับผมแล้วก็คาดไม่ถึงด้วยนะว่าจะเป็นผู้พัฒนาคนเก่าเอาของมาให้กับเราซึ่งช่องผมมันก็เป็นแค่ช่องเล็กๆเท่านั้นเองนะครับผมเราก็เลยได้วัตถุดิบมาแจกโอ้โห สี่สิบสี่ ชิ้นเลยอ่ะซึ่งในส่วนของคลิปคลิปนี้นะผมขอแค่ สองร้อยห้าสิบ ไลค์พอครับเมื่อคลิปนี้ครบ สองร้อยห้าสิบ ไลค์เราแจกเป็นในส่วนของ Akaza Compass Rose ทั้งหมด สี่สิบสี่ อันถ้าได้ หนึ่งร้อย ไลค์เราจะแจกประมาณ สิบ คน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์ครับเราจะแจก ยี่สิบ คนแล้วก็ สองร้อย ไลค์ครับเราจะแจก สามสิบ คน สองร้อยห้าสิบ ไลค์ครับเราแจกทั้งหมด สี่สิบสี่ คนอ่าก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่ขี้เกียจหาในส่วนของ Akaza เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการหา Akaza เนี่ยสามารถทำได้ยังไงเออน่าจะแค่ สี่สิบสาม ชิ้นนะทุกคนเพราะว่าอีกหนึ่งชิ้นเนี่ยผมจะเอาไว้ทำเองด้วยในส่วนของ Akaza ครับอันนี้ผมจะแนะนำเลยนะครับผมแนะนำให้เข้าไปในส่วนของเซิร์ฟ V ที่ไม่มีผู้เล่นและเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ และเมื่อเราเข้ามาสู่ในเกมแล้วครับทุกคนเราก็รอในส่วนของประตู Infinity Castle เกิด เจ้าประตูเนี่ยมันจะเกิดทุกๆ สิบ นาทีนะครับผม ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องรอ สิบ นาทีหรอกแค่เราเข้าเซิร์ฟ วี ไอ พี อันใหม่ แล้วรอประมาณ ยี่สิบ วินี่ครับ มันจะมีประตูเกิด ซึ่งประตูแต่ละที่เนี่ยจะเกิดไม่เหมือนกันเลยนะ นี่เวลาเกิดก็จะขึ้นแบบนี้ครับ ตอนนี้มันเกิดที่คาราคุระทาวน์ แล้วก็แค่ไปที่คาราคุระทาวน์กดวาร์ปไปในส่วนของประตูคาราคุระทาวน์เนี่ย มันจะเกิดประมาณตรงนี้นะครับผม เราก็กด Enter เข้าไปเลยกดตัว E และเมื่อเราเข้ามาในส่วนของ raid ครับทุกคน สิ่งแรกที่ผมจะให้ทุกคนทำเลยนั่นก็คือ Equip พลังของกิลกาเมส กิลกาเมสเนี่ยเป็นอีกหนึ่งพลังที่ลง dungeon ได้ไวแบบมากๆ คลิปนี้ครับเราจะแจกวัตถุดิบในการทำกิลกาเมสทั้งหมด ทั้งหมดกี่คนดิ เดี๋ยวผมหาวัตถุดิบอันไหนวะ นี่ผมแจกในส่วนของวัตถุดิบในการทำกิลกาเมสทั้งหมด สิบ คน ถ้าคลิปนี้ถึง สองร้อยห้าสิบ ไลค์ แล้วทำไมกิลกาเมสมันถึงสำคัญในส่วนของ raid เจ้า Infinity Castle ตัวนี้ เพราะว่า skill ตัว F ของมันครับทุกคน คือมันค่อนข้างที่จะแอคหน่อยนะ เดี๋ยวรอมันนิดนึงครับ เจ้ากิลกาเมสในส่วนของ skill ตัว F ครับทุกคนมันจะทำการเคลียร์ dungeon ให้เราจนไปถึง wave ที่ สิบห้า ได้เองเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาตี creep ทีละ wave ทีละ wave นี่เป็นอีกหนึ่งความโกงของเจ้ากิลกาเมสในส่วนของโหมด dungeon ครับ ฉะนั้นผมจะแจกเมื่อไลค์คลิปนี้ครบ สองร้อยห้าสิบ ไลค์ครับ อ่า เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะขี้โกงมากนะ ต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งมากที่คอมเมนต์มาว่า เฮ้ยพี่ให้ใช้ในส่วนของกิลกาเมส skill ตัว F มันจะเคลียร์ dungeon แบบอัตโนมัติโดยทันที จะลดเวลาเนี่ยเหลือประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับผมในการมาเจอ Akaza ก็นาทีหนึ่งมันก็คือถ้าแอคที่เราเห็นไปในเมื่อกี้นี่แหละ เจ้า Akaza นะครับผมมันจะ drop ของประมาณ สอง ชิ้นครับทุกคน drop ตามนี้เลยในส่วนแรกครับจะเป็นในส่วนของ Akaza Compass Rose ที่จะมี rate ในการ drop อยู่ที่ หนึ่ง จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ Title Upper Rank rate ในการ drop หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Akaza เอ่อมันจะเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมอ่านไม่ออกเหมือนกันที่มันจะเป็นผ้าคลุมนะครับผมจะ drop ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราใช้ดาบทันจิโร่ในการฆ่ามันนะนี่ก็คือวิธีการหาไอเทมนะครับผมสิ่งที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือ Akaza Compass Rose อันนี้เราต้องใช้หนึ่งอันนะโอเคเราก็ตีไปนะครับผมเลือดมันอยู่ประมาณสิบห้า billion นะค่อนข้างที่จะเยอะมาก เราก็ลงไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้ในส่วนของ Akaza Compass Rose แล้วก็วัตถุดิบต่อไปครับทุกคนเราต้องรอตอนกลางคืนเท่านั้นถ้าไม่ใช่ตอนกลางคืนเนี่ยเราจะไม่สามารถที่จะหาวัตถุดิบเจ้าตัวนี้ได้ โอเคเดี๋ยวเรารอสักครู่นะ โอเคครับเมื่อถึงตอนกลางคืนแล้วนะทุกคนวัตถุดิบต่อไปที่เราต้องการครับเราไปที่ในส่วนของ Elite Castle เมื่อเรามาถึงในส่วนของ Elite Castle ครับมันจะมีในส่วนของ เอ็น พี ซี มุซันที่ลอยฮิฮีอยู่ตรงนี้เราต้องซื้อในส่วนของมุซันกิฟที่จะใช้ในส่วนของมุซันบัตรทั้งหมดสองร้อยเอ้ยไม่ใช่ สองพันห้าร้อย นะครับผมเจ้าตัวนี้เราก็ skill กิลกาเมสไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะได้มาเมื่อเราได้วัตถุดิบสองอย่างนี้แล้วครับมุซันกิฟแล้วก็ Akaza นะให้เรา กดใช้ในส่วนของมุซันกิฟก่อน มุซันกิฟกดใช้ครับ มับเข้าให้โอเคเมื่อเรากดใช้มุซันกิฟครับต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Akaza นะ Compass Rose บึ๊บเข้าให้แค่นี้ครับทุกคนเราก็จะปลดล็อกในส่วนของ Akaza เป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่แน่อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของ skill เนี่ยสิ่งที่เราจะทำถัดไปครับนั่นก็คือในส่วนของการใส่ Blessing แล้วก็ตีบวกในส่วนของเสื้อด้วยนะ title ที่มันบวกในส่วนของกล้ามเนื้อเนี่ย stat ออ strength เนี่ยของผม น่าจะเป็นในส่วนของอันไหนวะที่มันบวก strength เยอะๆ Dark Slayer โอ้โห Dark Slayer นี่แม่งพอๆกับ Upper Rank T เลยนะจริงๆใช้แค่ Dark Dark Slayer เนี่ยแม่งครอบคลุมทุกอย่างแล้วนะครับผมโอเคเราก็ใส่ Blessing ให้กับ Akaza ของเราครับโดยมันจะใช้ในส่วนของเจ้า Blessing Stone ตัวนี้สามารถหาได้จากการตีบอส sukuna หรือว่า ขุดแร่ก็ได้นะครับผมขุดแร่ก็จะมีโอกาสได้เหมือนกันกดใช้ไปแล้วก็ตีบวกในส่วนของเสื้อด้วยอ่า
Eighty minutes later.
โอเคตอนนี้ก็บวกสิบเป็นที่เรียบร้อยโอ้เดี๋ยวนะนี่คือเอฟเฟกต์ออร่าของ Accessory ใช่ไหมโอ้ยทุกคนโอ้โห Accessory <laughs> เฮ้ยโคตรโคตรเหมาะกับอวตารของผมเลยว่ะแต่ปิดไปดีกว่านะครับผม Accessory ก็หน้าตาอย่างนี้เลยนะอุ้ยมีสีเรืองแสงด้วยปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill แล้วก็ damage กันครับเดี๋ยวเรามาให้ดูในส่วนของ stat ที่เราอัพนะครับผมอัพเป็นในส่วนของ Special นะทุกคนใส่ relic ตามนี้เลย buff damage ดาบไม่เกี่ยวกับอ๋อ Special เลยนะตามนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การโจมตีแบบปกติครับ โอ้สามร้อย ยี่สิบเอ็ดล้าน ถ้าโจมตีแบบปกติ อืม ผมว่ามันเป็นท่าย้อมแมวนะทุกคน คือมันเป็นท่าย้อมแมวอ่ะ อันนี้น่าจะเหมือนกับในส่วนของพวกอัปเดตก่อนๆเลยนะครับ แค่เปลี่ยนในส่วนของสีเท่านั้นเองนะ แต่ก็มันดูสว่าง เออ ไอ้ที่มันดูสว่างขึ้นเนี่ย มันดูสวย อ่า หรือว่าเป็น เป็นเพราะว่ามันตอนกลางคืนวะ โอ้ย damage ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เริ่มต้นกันด้วย skill ตัว Z โอ้ย หนึ่งจุดสาม million อุ้ยเดี๋ยว skill สวยมากครับสำหรับ skill ตัว Z ของเรา กระตุกเลย เฮ้ยทำไมมัน skill แรงจังเลยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น ability แรกเลยมั้งที่ skill แม่งแรงได้ขนาดเนี้ยเฮ้ยโกคูแม่งทำยากสัสๆมันยังไม่แรงเท่านี้เลย skill ตัว Z ครับ อุ้ย โอ้โห คือแบบอยากจะดูแบบให้หลายๆรอบนะ แต่ cooldown มันค่อนข้างที่จะนานมากๆ โอเค เราลองแบบไม่มี dummy ดูนะ ตัว Z ครับ โอ้ย เกล็ดหิมะสวยมากทุกคน โอ้โห แค่นี้ก็น่าจะคุ้มแล้วครับ แค่นี้ก็น่าจะคุ้มแล้วแหละครับ แค่มี skill ในส่วนของ skill ตัว Z เนี่ย damage แรง skill สวย skill ตัว X ว้าว อู้ แปดจุดห้า billion นี่น่าจะใช้แทนดาบเวอร์จิลได้เลยนะทุกคนสำหรับเจ้า Akaza ของเราแรงมาก skill ตัว X เนี่ย ดูครับ skill damage damage ดีมากเลยอ่ะ แล้วก็ skill ค่อนข้างที่จะสวยโอเค cooldown ไว เก่ง เก่งมาก Akaza ของเรา ในในที่สุดก็มีอะไรที่มันเก่งสักทีนะ คุ้มค่าแก่การเสียเวลาทำหน่อย skill ตัว C ว้าว สิบสองจุดแปด billion นี่ขนาดผมใส่แค่ในส่วนของ relic ที่มันบวกพลังดาบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แค่ relic เจ้าตัวนี้เท่านั้น ถ้าผมใส่ในส่วนของ Blacksmith Mask อะน่าจะแรงมากกว่านี้ แต่ผมไม่มี Blacksmith Mask ครับ ใครที่มีก็เอามาให้พี่ได้นะไอ้น้อง skill ตัว C อีกหนึ่งรอบครับ โอ้โห สิบสองจุดแปด billion คือถ้ามี Blacksmith มันน่าจะแรงกว่านี้แบบโคตรๆเลยอะ skill ตัว V สิบเจ็ดจุดหนึ่ง billion cooldown ยี่สิบ วินาที skill โคตรสวย แต่ cooldown นานไปหน่อยนะ ผมว่าโอเคที่สุดอะน่าจะเป็นในส่วนของตัว X แล้วก็ตัว C เว้ยที่มัน cooldown เนี่ยค่อนข้างที่จะไว โอ้โห ทุกคน Akaza คุ้มค่าแก่การทำที่สุดแล้วครับ อัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่ดีมากจนผมต้องชมนะ ไม่มีอะไรแย่เลย ทำง่าย แถม skill สวยและก็ยังเก่งอีกต่างหาก ไม่เหมือนกับอัปเดตก่อนๆที่สวะหมาส้นตีนมากที่ทำโคตรยาก แล้วก็ damage เนี่ยไม่คุ้มค่าแก่การทำแล้วก็ไม่คุ้มค่าแก่การเสียเวลาเล่นเลยนะครับผม โอ้โห ให้ดูอีกรอบครับทุกคนสำหรับ skill ตัว V ของเรา เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง อ่ะคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรที่เราต้องให้ดูแล้วเหลือแค่ว่าคลิปเนี้ยมันจะครบ สองร้อยห้าสิบ ไลค์หรือเปล่า ถ้าครบ สองร้อยห้าสิบ ไลค์เราจะได้แจกในส่วนของ Akaza คอมพาร์ตตัวนี้ไปให้ทุกคนทำแบบง่ายๆเลยไม่ต้องไปเสียเวลาทำนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ไปดูครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย อืม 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 เก่งมากทุกคน Akaza ของเรา